บรรยากาศ ซาวาแซบแจ่วฮ้อน สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดระยอง บรรยากาศหน้าร้าน รถเยอะมากเลยขบวนเหมือนคาราวานเลยเนี่ยรถที่นี่ โอ้ช่วงเลิกงานพอดีเพื่อนๆเราอยู่อำเภอปลวกแดงครับเพื่อนๆมีชิงช้าสวรรค์ด้วยเพื่อนๆอยู่ร้านหน่อย โอ้บรรยากาศเพื่อนๆดูดิสวยงามอันนี้เรามาท่าน้ำหน่อยนี่ป๋าจอดจอดอยู่นี่ท่าน้ำเขานี่ไง จุดเช็คอินแจ่วฮ้อนดูโอ้โหนี่ก็คือบึงน้ำนะเพื่อนๆเนี่ยเราต้องใช้สปอตไลท์ช่วย บรรยากาศเบียร์นั่งขอบรั้วของร้าน ร้านก็กว้างนะเพื่อนๆนี่จุดเช็คอินเขาทำได้สวยนะเนี่ย นี่ชิงช้าสวรรค์เพื่อนๆสวยงามสวยงามโอ้สวยงามสวยงามนี่บรรยากาศสวยงามสวยงามบรรยากาศ ลูกค้าก็จะชอบนั่งมุมระเบียงนะเพื่อนๆมุมระเบียง